สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่แบบ ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ เรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะAI กับพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันกำลังเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราคิด เราใช้ชีวิต หรือแม้แต่การตัดสินใจซื้อของของเราเป็นหมดเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง เรามีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ ทั้งงานวิจัยที่มองไปข้างหน้า ผลสำรวจผู้บริโภค แล้วก็ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่าน เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะหยิบประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาย่อยให้ฟังกันง่าย ๆ ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าตอนนี้โลกมันหมุนไปทางไหน แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันเนี่ยมันมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเคค่ะ ลองมาแกะดูกันเลยดีกว่า เริ่มจาก AI ก่อนเลยไหมคะ ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขามองว่า AI เนี่ยเหมือนดาบสองคมเลยนะ ด้านดีคือมันช่วยเพิ่มพลังสมองให้เราได้ ที่เรียกว่า cognitive augmentation นะคะทำให้ชีวิตสบายขึ้นเยอะ เขาคำนวณเล่น ๆ นะคะว่าเราอาจจะมีเวลาว่างเพิ่มได้ถึงปีละ 91 วัน แค่ให้ AI ช่วยจัดการเรื่องเอกสารดิจิตอลจุกจิกให้
โอ้91 วันนี้เยอะมากเลยนะครับ ฟังดูดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีความกังวลอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ คือเรื่อง deskilling หรือว่าทักษะเดิมๆ ของเรามันอาจจะลดลงเพราะเราไปพึ่ง AI มากขึ้น แล้วก็เรื่อง autonomy หรือความเป็นอิสระในการตัดสินใจของเราเอง ที่อาจจะน้อยลงไป รวมถึงการคิดวิเคราะห์หรือ critical thinking ที่อาจจะไม่คมเหมือนเดิม เพราะมี AI คอยช่วยคิดให้ตลอด คือแม้แต่ในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย AI มันจะกระทบกระบวนการคิดเกี่ยวกับความคิดตัวเองหรือ metacognitive ของเรา ในทางบวกหรือลบมากกว่ากันแน่
อืม ก็น่าคิดนะคะ ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องความคิดส่วนตัวเนาะ มันลามไปถึงวิธีที่เราเสพสื่อด้วย โดยเฉพาะในโลกโซเชียลกับพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลย พวกอัลกอริทึมอย่าง collaborative filtering ที่คอยแนะนำคอนเทนต์โดยดูว่าคนคล้ายๆ เราชอบอะไรเนี่ย มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เลย แล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีการใช้ AI มาช่วยสร้างคอนเทนต์หรือถึงขั้นสร้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงเลยก็มีนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยคือพอคอนเทนต์ที่ AI สร้างมันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย กลายเป็นว่าความต้องการคอนเทนต์ที่มาจากคนจริง ๆ ที่มันดูน่าเชื่อถือหรือมี trust แล้วก็มีความเป็นของแท้ authenticity เนี่ย มันกลับยิ่งยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก ปัจจัยพวกนี้บวกกับความรู้สึกผูกพันเหมือนเป็นเพื่อนกับอินฟลูเอนเซอร์หรือที่เรียกว่า parasocial relationship นะครับ มันกลายเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้การตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์มัน work แล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าแพลตฟอร์มเองก็ไม่ใช่แค่ทางผ่านเฉยๆนะครับ เขามีอำนาจในการกำหนดสิ่งที่เราเห็นด้วย หรือที่เรียกว่า digital intermediation
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือแพลตฟอร์มก็เลือกให้เราเห็นบางอย่างได้ด้วย แล้วคนทั่วไปอย่างเราๆล่ะคะ ปรับตัวกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง มีผลสำรวจที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือคนเริ่มเปิดใจรับคำแนะนำสินค้าจาก Gen AI มากขึ้นเยอะเลย 75%บอกว่าโอเคเลยนะ แล้วก็เกือบ 70% 68%บอกว่าเคยซื้อของตามที่ AI แนะนำแล้วด้วย แต่เรื่องเงินก็ยังสำคัญอยู่ดีเนาะ 65%ก็ยังเลือกซื้อแบรนด์ของร้านเอง หรือแบรนด์ที่ราคาถูกกว่าอยู่ดี แล้วก็เรื่องประสบการณ์ คน 65%บอกว่าเคยเปลี่ยนใจเลิกใช้แบรนด์เดิม เพราะว่าโปรแกรมสมาชิกมันไม่โดนใจเหมือนเดิม ส่วน Social Commerce หรือการซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z นี่คือมาแรงมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ข้อมูลชุดนี้มันสะท้อนภาพรวมได้ดีเลยนะ คือ AI มันค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราไปแล้วจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนก็ยังมองหาความคุ้มค่ากับประสบการณ์ที่ดีอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็จริง ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยที่ธุรกิจต้องปรับตัวให้ทัน ว่าจะใช้ AI มาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ยังไง โดยที่ไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าความเป็นมนุษย์หรือ human touch มันหายไป
ใช่เลยค่ะ แล้วพอเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทขนาดนี้ มันก็ต้องมีคำถามเรื่องอื่น ๆ ตามมาด้วยเนาะ อย่างเรื่องข้อมูลผิด ๆ ข้อมูลลวงหรือ misinformations ที่มันดูเนียนขึ้น ตรวจจับยากขึ้นเรื่อย ๆ หรือเรื่อง algorithmic bias คืออคติที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัว algorithm เองทำให้การแนะนำหรือการตัดสินใจมันเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็เรื่อง human agency หรืออิสระในการตัดสินใจของเราเอง ที่อาจจะถูกจำกัดลงไปเรื่อยๆ รวมถึงความเป็นไปได้ที่สังคมอาจจะยิ่งแบ่งแยกกันมากขึ้น เพราะความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงหรือใช้ AI เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ประเด็นพวกนี้มันชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับว่าเราจะหาจุดสมดุลได้ยังไง คือจะใช้ประโยชน์จาก AI พร้อม ๆ กับป้องกันความเสี่ยงพวกนี้ไปด้วยได้ยังไง ในงานวิจัยเขาก็เน้นย้ำเลยนะครับว่าเราต้องคิดเรื่องการฝังคุณค่าเป็นมนุษย์ หรือ human values เนี่ยเข้าไปในโค้ดของ AI ตั้งแต่ต้นทางเลย แล้วก็ต้องมีกระบวนการออกแบบ แล้วก็กำกับดูแลที่เปิดให้คนทั่วไปมีส่วนร่วมด้วย หรือ participatory governance เพื่อให้มั่นใจว่า AI มันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมพลังให้เราจริง ๆ ไม่ใช่มาควบคุม หรือลดทอนความเป็นคนของเราไป
ถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือ AI กับอัลกอริทึมเนี่ย มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะแยะเลย ช่วยให้เราเก่งขึ้นทำอะไรๆได้ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ท้าทายความเป็นตัวของตัวเอง การคิด การตัดสินใจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์จริง ๆ ของเรากับคนอื่นๆ ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ สุดท้ายนี้อาจจะต้องทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ บอกว่าเครื่องมือที่เราใช้ มันก็หล่อหลอมตัวเราไปด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เนี่ย เราในฐานะปัจเจกบุคคล แล้วก็ในฐานะสังคม เราจะรู้เท่าทัน และก็กำหนดทิศทางการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีพวกนี้อย่างมีสติรู้ตัวได้ยังไงบ้าง หรือว่าเราจะแค่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามสิ่งที่อัลกอริทึมกับแพลตฟอร์มเขาอยากจะป้อนให้เรา หรืออยากให้เราเป็น อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ